ข้อใดคือวิธีการตัดเล็บเท้าที่ถูกต้องที่สุด ถ้าพร้อมแล้ว choice ขึ้นค่ะ
ข้อสี่ครับตัดเป็นแนวตรงฮะ
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ ย
เป็นไงฮะความรู้รอบตัวของผม
นี่
เกี่ยวกับนิ้วเท้าครับ
เล็บขบ
อันนี้เรียกว่าความรู้รอบตีนครับพี่
ต่อไปนี้ขอเรียกพี่ทิวว่าพี่ทิวเล็บตีนครับผมครับ
เป็นไงฮะเนี่ยแต่เรื่องอย่างเงี้ยพอได้
โอ้ยสุดยอดมากเลยครับความรู้รอบตีนของพี่ทิวเนี่ย
มันมันน่ากลัวมากเลยนะใครตอบข้อไหนได้มันจะติดตัวเราไปตลอด
ใช่เช่น
แม่ง
เป็นทิวนิ้วตีนตั้งแต่นี้เป็นต้นมา
ทิวนิ้วตีน
ทิวนิ้วตีน
โอ้
และนี่คือคืนครูไปยังวิชาความรู้รอบตัวค่ะ
เฮ้ย ไม่เมื่อกี้หน้าเป็นอย่างเงี้ยเอาแล้วเหรอ
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ไม่เขาไม่มีขานกล้องที่อะไรเลยอ๋อ
ไม่มีไม่มี
นี่ยังนั่งแกะสกอตเทปอยู่เลยอ่ะ
เราชอบเริ่มแบบเซอร์ไพรส์ไง
ครูโปรมากเลย
แล้วหน้ากูแบบแรงมาก
ใช่ใช่ใช่
แรงมาก
ให้นักเรียนห้องแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ได้ครับโอเคครับอาร์ตฮ่องเต้ครับทุกช่องทางครับ ไอ จี Twitter TikTok เอ่อมีช่องใน YouTube ด้วยครับชื่อฮ่องเต้ครับ
ใน TikTok ทำอะไร TikTok ทำอะไร
TikTok โอ้ยทำหลายอย่างนะฮะก็ดูการเตรียม exhibition exhibition ของอีฉันอ่าแล้วก็มีการวาดลงวาดรูปโชว์แล้วก็มีการอุ้ยไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ไปดูรีวงรีวิวเอ้ยเต้น
เฮ้ยแล้วก็มีคลิปเต้นบ้างป่าปาย
ล่าสุดฉัน นี่
ได้ด้วยเหรอ
เต้นด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวจะแต่งเป็นนางสงกรานต์
อุ้ย
เอออ่ะก็ฝากติดตามคนหัวเมฆด้วยนะครับไปก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่น่าจะอยู่กับเราอีกสักพักเลยแล้วก็ในงานฟูมีเฟสก็น่าจะเจอคนหัวเมฆอีกรูปแบบหนึ่งครับฝากติดตามด้วย
เออ
สุดยอด
นักเรียนใบตองค่ะ
สวัสดีค่ะใบตองนะคะจากตู้ซ่อนหมีค่ะใครชอบ challenge สนุกๆห้ามพลาดนะคะก็มีทั้ง YouTube Facebook เนาะ TikTok ตอนนี้ก็มีคอนเทนต์ลงแบบทุกวันเลยก็คือใครอยากจะไปแบบไปเล่นเกมตามเราไปดู
นี่
challenge สนุกๆก็คือไปติดตามได้ทุกช่องทางแล้วก็เจอกันได้ที่ฟูมีเฟสค่ะ
เลิศเลิศ
นักเรียนทิวค่ะ
ครับผมทิว Soloist Channel นะครับกับรายการมีเพื่อนมาพร้อมแล้วก็ฝากช่อง Cactus Band ด้วย YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับแล้วก็ฟูมิเฟสเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมีเสื้อผ้าใหม่ๆไปแบบของโอเคโนะ
โอเคโนะ
อ่า
เออ
ลายใหม่ๆก็ฝากด้วยกันนะครับ
อืมโอเคค่ะ
เฟี้ยวเฟี้ยว
นักเรียนทอมค่ะ
สวัสดีครับทอมเทพลีลาและอะโวคาโดบุ๊กนะครับ
โอ้ ย
เฮ้ย
ไอคนสอนนามสกุล
นามสกุลเยอะอ่ะ
ใช่ โอ้ยถ้าจะให้ใส่เยอะกว่านี้อีกก็ได้
พอแล้ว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 
นั่นแหละครับเจอกันที่ฟูมีเฟสนะครับความพิเศษก็คือเราจะเอาหนังสืออะโวคาโดบุ๊ก
อะโวคาโด
โอ้ย
อะโวคาโด
เอาหนังสืออะโวคาโดบุ๊กไปขายแล้วก็ถ้าซื้อแล้วเนี่ยสามารถจะเอาไปให้นักเขียนนักวาดที่อยู่ในงานเนี่ยเซ็นได้
เอาบุกดูบุ
เอ
เลยเพราะว่าทั้งนักเขียนและนักวาดหลายคนก็อยู่ที่งานฟูมี
อ
อ๋อ
เฟสอย่างเช่นพี่ฮองเต้
เออ
ซื้อปั๊บเซ็นปุ๊บนี
เพราะไอ้ทอมใช้คนกันเองครับผมครับ
่
<laughs> โอเคค่ะแล้วพี่ๆรู้สึกว่าตัวเองมีความรู้รอบตัวเยอะไหม
เราสามารถตอบได้ในเวไหนบ้างเหรออ๋อใช่ผมเป็นคนมีความรู้ครับ
ครูครับครูครับผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันควรให้คนอื่นบอก
อ้าว
ว่าเราเป็นคนมีความรู้ตัวไหม
โอเค
เช่นสมมติอย่างเราเนี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยทอมเป็นคนที่มีความรู้รอบตัวอ่า
ใช่ใช่เราน่าน่าจะถามแบบนี้ว่าพี่ทอมพี่ทอมคิดว่าอย่างพี่ฮ่องเต้เนี่ยมีความรู้ไหม
เอ
เออ
อโอเค
ชิบหายเลยนะชงแบบนี้ไม่ดี
แปลกๆ
โอเคโอเค
แบบนี้ไม่ดี
โอเคแต่ละข้อไม่เหมือนกันเลยค่ะตี
เลิศ
เชื่อ แม่งรอบตัวจริงว่ะ
แม่งรอบจริง
หลากหลายมาก
เออ
หลากหลายมากงั้นเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยค่ะ
ครับ
ให้นักเรียนใบตองเลือกก่อนค่ะ
เออเอาสิ
ให้พี่เลือกก่อนเลยเหรอ เอาแบบ normal
เฮ้ย
normal ข้อไหนดีคะ
เพื่อนรัก
normal สอง
normal ข้อสองค่ะมีช้อยนักเรียน
มีช้อยเหรอโอเค
ซึ่งช้อยจะเป็นคลิปนะคะ ข้อใดไม่ใช่ท่าการปฐมพยาบาลอาการตะคริว
เฮีย
ตะคริว
ซึ่งจะมีขึ้นทั้งหมดสี่ท่านะคะพอขึ้นหมดแล้วเดี๋ยวครูให้สัญญาณกดตอบนะคะถ้าพร้อมแล้ว คลิปมาค่ะ โอเคถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ นักเรียนใบตองค่ะ
ตอบว่าข้อที่ สองค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่
ไม่คือค่าสองอะไม่เคยทำแต่ว่าคือหนึ่งกับสี่อะเคยแน่ๆ
เออ เออเออพอมันยืดน่องนะท่าแรกอ่ะยืดน่องแน่ๆยืดน่อง
ใช่ยืดยืดน่องอะทำบ่อยมากๆคือเอาจริงๆตอนเวลาเรียนบัลเล่ต์อย่างเงี้ยมันก็ต้องยืดเออมันคือท่านั้น
โอ้ใช่ นี่บัลเล่ต์นี่ไง
เออมันคือท่านั้น
เขามีความรู้หลากหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเกลียด
กูอยากกูอยาก
กูเกลียดท่าเอียงอายอ่ะแบบบัลเล่ สวยด้วย
แต่คือท่าสองมันดูไม่รู้ว่ากูจะเป็นตะคริวส่วนไหนเออก็เลยคิดว่า
ใช่
เรากล้ามหน้าท้อง
เออน่าจะแบบเป็นการฝึก core muscle อะไรอย่างงี้ป่ะใช่ไหมเออ
ใช่ใช่เลยค่ะนี่ core muscle ใช
นี่คอมาเซอร์
เอ่อ
นี่คอคอมาเซอร์เออ
ว่ามันเป็นท่าออกกำลังกาย
อ่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
า
มันจะมีวิธีดูง่ายๆคือท่าหนึ่ง สาม สี่เนี่ยมันจะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อหมดเลยยืดแต่ละส่วน
เพราะตะคริวมันคืออาการหดเกร็งกล้ามเนื้อ
ใช่ค่ะแต่ว่าท่าที่สองเนี่ยจะเป็นท่าออกกำลังกายคือถ้าทำอย่างถูกต้องเนี่ยหน้าท้องจะแข็งแรงขึ้นแต่ว่าถ้าทำผิดเนี่ยจะปวดหลัง
อ่า
ครับ
ใช่ <laughs> ต้องต้องต้องกดหลังล่างลงให้ติด
ไม่พี่พี่เคยทำ
หลังล่างหลังหลังล่าง
โอเค
ล่างตรงนี้
กูมีหลังเดียวเพราะกูสั้น
แต่ผมเป็นคนสันหลังยาวนิดนึง
และในข้อนี้นักเรียนใบตองได้ไปเลยค่ะหนึ่งร้อยคะแนน
สุดยอด
สมแล้วสมแล้ว
และได้เลือกต่อเลยค่ะ
เลือกต่อด้วย เอา แม Legendary ค่ะ
เออว่าแล้วเชียว
ไป
มั่นใจแล้วมั่นใจแล้ว
มาถูกทาง
Legendary ข้อไหนคะ
ข้อหนึ่งค่ะ
เอาโรงพยาบาล
ว่ะ
ข้อหนึ่ง
อีกเปล่า
Legendary ข้อหนึ่งนะคะบัญชงบัญชีมาแล้ว
เจ๊มึงเลือกแย่เจ๊ ไม่ได้นะอันเนี้ยไม่ได้นะ
โอ้ยพี่ทิวจบบัญชี
อย่าอย่าอย่าคาดหวังอย่าคาดหวัง
พี่ทิวมาแข่งคืนครูคณิตศาสตร์ด้วยนะ
มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเคยได้ยินผ่านๆ
เหรอ
จริงจริง
อ่ะลอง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 
เงินได้สุทธิสูงสุดที่จะได้รับการยกเว้นภาษีคือรายได้เท่าใด
เรื่องภาษี
ภาษีกูยังไม่ทำเองเลยอะ
เหม่อเลยเนี่ย
ก่อนก่อนที่จะขึ้นขั้นบันไดอ่ะ
ลองลองลองอันเนี้ยมั่วผิดแน่นอนห้าแสนนะ
ผิดค่ะ
โอ้เยอะนะ
หนึ่งแสนบาท
ผิดค่ะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยคำนวณเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คำนวณเลยเหรอ
มีอะไรมีอะไรเขียนนะ
อีทองจับปากกา
ไม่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 
จะเขียนอะไรฮะ
ปีหนึ่งมันมีสิบสองเดือน
เดือน
อ่า
แล้ว
ควรจะได้แบบอย่างน้อยเท่าไหร่อย่างงี้ใช่ไหม
แสนสองครับ
ผิดค่ะ
อ้าว
เหลือคุณละ
ความหวังสุดท้าย
ต่อปีเนาะ
งานกลุ่มมันเนี่ยกูว่างานกลุ่ม
แสนแสนสองแสน
ห้าแสน
ตอนแรกกำลังคิดว่ารายได้ต่อเดือนมันควรเท่าไหร่วะอะไรเงี้ยตอนแรกก็เอ๊ะหมื่นเหรอ
อ่ะสมมติแสนสองก็คือหมื่นหนึ่งเองนะ
แสนสองคือเดือนเดือนละหมื่น
อ่าใช่
คำนวณเหรอฮะ
ช่วยเขา กูบอกข้อนี้งานกลุ่มเพราะกูเกลียดเลขไงเกลียดบัญชีด้วย
ลอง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 ก็ได้ครับ
มันคือสมมติแสนห้าใช่ไหม
แสนห้า
แสนห้าแล้วคูณ
หารสิบสอง
เจ๊เจ๊ตอบไปตอบตอบ
เออตอบต่อไปอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะแสนแสนสองแสนห้า
ลองสองแสน
เออ
อ่าสองแสนค่ะ
ผิดค่ะ แสนห้าถูกแล้วแสนห้า
เฮ้ยหรอ
แสนห้า
แต่ผมไกลสุดแล้วนะห้าแสนเมื่อกี้
แม่งอุตส่าห์เขียนออกมา
เออบ้าเอ้ย
ซึ่งเงินได้สุทธิเนี่ยก็คือหลังหักค่าใช้จ่ายหลังหลังซื้อประกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือหักหมด
หลังจากลดหย่อนแล้ว
ใช่จะเป็นเงินสุทธิค่ะ ใช่ค่ะและในข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนไปค่ะน่าเสียดายมาก
จริง
น่าเสียดายน่าเสียดาย
แต่มันก็เรื่องใกล้ตัวนะผมว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัว
ควรรู้ควรรู้ควรรู้
ใช่
แค่พวกเราไม่รู้เท่านั้นเองเออแต่ว่าควรรู้เออ
ครูขออภัยนักเรียนไว้ก่อนเลยนะถ้าวันนี้ครูไอเพราะว่าครูภูมิแพ้กำเริบครูพูดอย่างนี้เพราะว่า ครูกำลังจะไปหยิบน้ำขิงมา เรายืนกิน
อ่า
อันนี้เขาไม่ตัดออกหรอก
โอเค
เกี่ยวกับโจทย์หรือเปล่าครับเนี่ยเกี่ยวกับน้ำขิงหรือเปล่าไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
หรือว่าเป็นการปูเข้าโจทย์หรือเปล่าปูเข้าโจทย์หรือเปล่า
ก็ต่อไปเจ็บคอต้องกินอะไร
แล้วมีรายการเนี้ยชอบเอาออกอากาศหมดเลยอะไรแบบเนี้ย
ใช่ครั้งที่แล้วนี่น้ำยาบ้วนปากก็ออก
กินน้ำขิงเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วโอเค นักเรียนทิวอยากเลือกบ้างไหมคะ
ได้ครับได้ครับผมขอเลือกไอ้ Easy ห้าสิบ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
ผมขอเลือกไอ้ไอ้ไอ้
ข้อไหนดีคะ
ข้อหนึ่งเลยครับ
Easy ข้อหนึ่งค่ะ
รู้ว่ามันง่ายที่สุดมันเป็นยังไง
มี choice
ไอ้ เอาว่ะ
ข้อใดคือวิธีการตัดเล็บเท้าที่ถูกต้องที่สุด ถ้าพร้อมแล้ว choice ขึ้นค่ะ นักเรียนใบตองค่ะ
ข้อหนึ่งค่ะ
ผิดค่ะ
พี่ทิวครับ
นักเรียนทิวค่ะ
ข้อสี่ครับตัดเป็นแนวตรงฮะ
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ ย
เพราะอะไรเพราะอะไร
ไม่เพราะว่าเพราะว่าคิดว่าถ้าเกิดว่าตัดเป็นโค้งมันจะขบ
ใช่
อ่าใช่
แม่ผมบอกตลอดถ้าตัดเป็นโค้งมันจะขบ แต่ไม่คิดว่าตัดตรงเหมือนกัน
อ่าใช่ โอ้
เออ
แต่หนูตัดโค้งตลอดไม่เคยเป็นนะคือมันมีสิทธิ์เป็นเฉยๆใช่ค่ะ
ใช่ไหมเหมือนกันเออ
เป็นไงฮะความรู้รอบตัวของผมเกี่ยวกับนิ้วนิ้วเท้าครับเกี่ยวกับนิ้ว
นี่
เล็บ
เท้า
อันนี้
ขบ
ครับผม
เรียกว่า
เกี่ยวกับ
รู้ฮะ
ความรู้รอบตีนครับพี่
เล็บขบ
ต่อไปนี้ขอเรียกพี่ทิวว่าพี่ทิวเล็บตีนครับผมครับ
เป็นไงฮะเนี่ยแต่เรื่องอย่างเงี้ยพอได้
โอ้ยสุดยอดมากเลยครับความรู้รอบตีนของพี่ทิวเนี่ย
มันมันน่ากลัวมากเลยนะใครตอบข้อไหนได้มันจะติดตัวเราไปตลอด
ใช่เช่น
แม่ง
เป็นทิวนิ้วตีนตั้งแต่นี้ต้นมา
ทิวนิ้วตีน
ทิวนิ้วตีน
โอ้
อืม
และในข้อนี้นักเรียนทิวได้ไปเลยห้าสิบคะแนนค่ะ
ว้า
ว้าว สุดยอดเลย
แม่งให้คะแนนยากใช่ไหม เกมนี้มันยากนะเนี่ย
ไปต่อค่ะนักเรียนทิวนิ้ว
ตีน
ได้
เอาลอง hard แบบ
เออ
แบบ
เอาเด็
แบบแบบอันที่ที่สามก็ได้ฮะ
แบบ hard อันที่สาม
เสียงมันจะดังขึ้นนิดนึงพอได้พอได้ห้าสิบคะแนนแล้ว
โอเคพอได้คะแนนแบบเสียงมันจะเปลี่ยนเหรอ
เอ อเสียงมันจะเปลี่ยนเนี่ย
เอิ
เออ
เนี่ย
ดเอิด
เป็นโจทย์เรียงลำดับค่ะจงเรียงลำดับสิ่งมีชีวิตที่ฆ่าชีวิตมนุษย์มากที่สุดจากมากไปน้อยถ้าพร้อมแล้วโจทย์ขึ้นค่ะ นักเรียนทิวค่ะ
คน ยุง งูหมา
ผิดค่ะ นักเรียนไปสองค่ะ
เออเอาเป็น ยุงคนงูหมาค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยุงเยอะกว่าคนเหรอ
รู้ว่ายุงอ่ะเยอะสุด
ใช่รู้ว่ายุงเยอะสุดใช่
ยุงเป็นอันดับหนึ่งนะคะเพราะว่าเรื่องมาลาเรียไข้เลือดออกนะคะ
มันหลายโรคนะไม่ใช่แค่โรคเดียวไง
ยุงลายยุงก้นป่องใดๆเออ
เออ
ใช่แล้วลงมาก็คือมนุษย์นั่นเองค่ะอันนี้ก็คือรวมทั้งอุบัติเหตุและต่างๆ
อุบัติเหตุใดๆคดีความนู่นนั่นนี่เนาะเออ
โอเคโอเค
ใช่ค่ะแล้วก็งูนะคะและสุดท้ายก็คือสุนัขนั่นเองนะคะ
งูก็เยอะ
สุนัขไม่น่าเยอะอืม
เออ
แต่จะมีฉลามสิบคนต่อปี
ใช่ที่คนกลัวกันจริงๆมันไม่ได้เป็นขนาดนั้นถูกไหมฮะ
คือทุกอย่างที่เรากลัวฉลามหมาป่า
ใช่ป่ะ ฉลาม
หมาป่า
สิงโตช้าง
หมาป่าสิงโตช้าง
ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัว
เออ
ซึ่งอันนี้เป็นสถิติของปี สองห้าหกห้า นะคะเป็นของ World Atlas นะคะซึ่งที่เขาไม่ได้อัปเดตเพราะว่าตอนนี้เขามาทำบอยแบนด์
แอตลาส
คนละอย่างกัน
อ๋อมุกเหรอผมก็เชื่อนะเมื่อกี้
มุกมุก มุก
เราคาดหวังว่ารายการมีความรู้ใช่ไหมล่ะอ่า
ใช่
และในข้อนี้นักเรียนใบตองได้ไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ
แล้วอย่างนี้พี่ใบตองจะได้แบบฉายายุงใบตองไหมฮะ
ใบ
เราไปเรื่องในเรื่อง
ใบตองเพชรฆาต
ใบตองเพชรฆาต
เหมือนมวลเพชรฆาต
อันนี้ได้ อันนี้โอเคอันนี้ฟังดูดีกว่าดูดีฟังกว่า
โอเคโอเคดูไปก่อนกว่านิ้วเท้านิ้วตีน
นิ้วตีน ดีกว่าดีกว่า
โอเคไปกันต่อค่ะ
นี่คนนี้เขาเลือกอยู่คนเดียวเลยเนี่ยเฮ้ย
บ้า
ความรู้รอบตัวเยอะ
นี่เขาไม่ได้เลือก
เลือกไป
อ่ะนักเรียนใบตองอยากให้นักเรียนทอมเลือกไหม
เอออยากอยากอยากให้ทอมเลือกหน่อยละกันเออ
อ่ะ
งั้นขอเลือก Legendary ข้อสองครับ
เออ
เออเอาว่ะมันเก่าตีตื้นว่ะเออ
มามา
จับคู่ค่ะ
จับโอ
จับคู่ยากอยู่แล้วอีจับคู่เนี่ยงงตลอดเลย
จงจับคู่เบอร์ฉุกเฉินดังต่อไปนี้
โอ้โห
ให้สัมพันธ์กับสถานการณ์
ยังไงครับเนี่ย
ปกติโทรศัพท์ยังไม่จับ
ยากมาก
โอ้ย
เลยอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วโจทย์ขึ้นค่ะอันนี้ยากจริงเพราะไม่มีนะหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง
โทษนะอีกสามเบอร์หลังกูไม่คุ้นสักเบอร์เลยอะโทษนะ
โอ้ไม่ไม่คุ้นเลย
เออ
อ่ะป่ะ
นักเรียนใบตองค่ะ
ว่าไปก่อนค่ะคนหายค่ะโทรหนึ่งหนึ่งเก้าหกค่ะข้อ D dog ค่ะสองตอบ C ค่ะสามตอบ B และสี่ตอบ A ค่ะ D C B A ค่ะ
ผิดค่ะ
ใช่วะไม่รู้มั่วๆ โอ๊ยโทษครับโทษครับกระดิ่ง C อ่ะ C D B A
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ยใช่เหรอ ใช่เหรอ
เฮ้ยรู้ได้ยังไง
นี่รู้หรือมั่ว
ไม่ไม่ไม่รู้มั่วแต่ว่าแต่ว่ารู้ว่าคนรู้ว่ารู้ว่าไอ้คนหายอ่ะคือคือหนึ่งสามศูนย์ศูนย์
หรอฉันยังไม่รู้เลย
ใช่ คือเรา
อ๋
อ่ะ
เคยคือมันเคยมีโฆษณาของคนหายมาแล้วเขาแบบว่าเหมือนเอาหน้าดารามาเทียบอย่างเงี้ยแล้วว่าเออเป็นเป็นแคมแคมเปญนั้นดีมากนะเออเราก็แบบไปดูแล้วก็แบบเอ้ยจำได้เว้ยว่ามันคือหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ใช่แต่อันอื่นอ่ะกูมั่วหมดเลยครับ
อ อ๋อใช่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 
ส่วนหนึ่งหนึ่งเก้าหกที่พูดถึงเรือล่มอะค่ะอันนี้ก็คืออุบัติเหตุทางน้ำเป็นหนึ่งหนึ่งเก้าหกได้หมดเลยค่ะ
โอเค โอเคครับ
จริงๆสำคัญมากนะผมว่าควรจะเก็บเอาไว้ในเครื่อง
รถหายหนึ่งหนึ่งเก้าสอง ใช่ค่ะ
คือคือเราว่าเทปนี้มีประโยชน์กับคนดูมากๆเลยแต่มีความทุกข์กับพวกกูมากเลยเพราะกูไม่ค่อยมีความรู้รอบตัวแบบนี้กันน่ะเออ
สำคัญมาก เรื่องตัดลงตัดเล็บอะไรมีหมดโอ้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ เออ
แต่แต่พอเห็นเลขเยอะๆแบบนี้มันทำให้เรานึกถึงในหลายๆประเทศอะเลขเดียว
ใช่
ทำได้กับทุกอย่างอะ
มันคือแบบหนึ่งไปเลยอย่างเงี้ย
เออ
เออ
อ๋อแล้วเขาส่งกันไปเองว่าที่ไหน
ใช่ครับ
อืมอย่างนั้น
ซึ่งเราก็มีเบอร์สำคัญสำคัญอีกนะคะเช่นหนึ่งหกหกเก้าที่เอาไว้เรียกรถพยาบาลอะไรเงี้ยอันนี้สำคัญมากต้องต้องจำให้ได้จริง ใช่ค่ะก็เดี๋ยวขึ้นเบอร์ที่เหลือไว้ให้นะคะ
ดีเลย
ด้านล่าง
ไปจำกันด้วยนะครับ
ทั้งหมด
เออ
มิ้นครับรถหายเบอร์อะไรครับ ห้าตัวครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าสอง
อ่ะถูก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 
ถูก
โอ้ย
ถูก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 
ถูก
เฮ้ยสมแล้วที่เป็นครูและในข้อนี้นักเรียนห้องเต้ได้ไปเลยสองร้อยคะแนนค่ะ
เย้
สุด เฮียยังศูนย์อยู่เลยไอ้เหี้ยความรู้รอบตัวไม่มีเลย
เดี๋ยวเรามาแวะสรุปคะแนนกันค่ะนักเรียน ตอนนี้นะคะนักเรียนใบตองนำอยู่ที่สองร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ
เจ็บ ตองพิจฆาต
ตามมาติดๆด้วยนักเรียนห้องเต้สองร้อยคะแนนค่ะ
เย้ เต้คนหายนี่เต้คนหาย
นักเรียนทิวห้าสิบคะแนนค่ะ
คิวนิ้วตีนนี่
ทิวนิ้วตีนนะฮะ
เราต้องหานามสกุลให้ได้นะ
ไอทอมยังไม่มีนามสกุล
เราต้องมีฉายา
ได้เดี๋ยวผมจะพยายาม
ส่วนนักเรียนทอมกำลังรอนามสกุลอยู่ค่ะ
ทุกคนต้องมี stage name
ได้
เขาบอกครั้งที่แล้วเขาได้ไปพันสองร้อยคะแนนอะ
ใช่ใช่
คุณพระ
โอ้ยมึงนั่งเล่นคนเดียวเลยไง
กวาดเลย
อ๋อ
แล้วถ้า
ไปต่อกันค่ะนักเรียนห้อง
Hard ข้อหนึ่งครับ
เออมา
Hard ข้อหนึ่งค่ะ มี choice
โอ้ยมาว่ะ
การดมตดมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว choice ขึ้นค่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะใครตอบได้กลายเป็นโอ๊ยดมตด
เข้ากับกูนะ
ดมตด
เป็นเต้ดมตดก็ดีนะ
อันนี้เป็นความรู้รอบตัวใช่ไหม
รอบรอบรอบตูด
อันนี้ความรู้รอบตีนนะ
ความรู้รอบตีนอันนี้ความรู้รอบตูด
เดี๋ยวดูมันจะรอบตีนหรือรอบตูด
รอบตูด
โอ้ยอะไรวะเนี่ยอ่ะมาขอดูช้อยสักหน่อยฮะ
ดม
choice ขึ้นค่ะ
ฮะ
นักเรียนห้องเต้ค่ะ
ช่วยลดความดันโลหิต
ถูกต้อง
เต้ดมตด
กำลังจะตอบผ่อนคลายแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ไม่เคยเห็นใครหลบคะแนนมาก่อนเลย <laughs> จนมาข้อนี้
อยากรู้สาเหตุเลย อยากรู้เลยอันนี้อยากรู้เลย
อ่าก็คือในแก๊สของตดเนี่ยชื่อว่าไฮโดรเจนซัลไฟด์นะคะหรือที่เขาเรียกกันว่าแก๊สไข่เน่านะคะมันมีประโยชน์ต่อร่างกายเพราะว่าสามารถลดความดันโลหิต
อ่า แค่ไข่เน่า เออ
อาจทำให้ผนังหลอดเลือดของคุณแข็งแรงขึ้น
เหมือนเวลาไปแช่น้ำพุร้อน
อ๋อนี่ไง
เวลาไปแช่น้ำพุร้อนมันมีเนี่ยมีซัลเฟอร์เหมือนกัน
แต่มันก็คือจะเป็นแบบกลิ่นเหมือนพวกกำมะถันใช่
อ่า
ใช่มันเป็นกลิ่นมันแก้ไขเน่าอ่ะเออกรรมฐานจุย
ไหม อ่าอ่า
และในข้อนี้นักเรียนห้องเต้ได้ไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ
เต้ดมสดเย้
แต่ดมตด
ไอ้เหี้ยเอ้ย เออดีไว้ลูกเอ้ย
แล้วคะแนนนำเลยนะ
เก่งเก่ง
โอ
เออไป้ว่ะไปว่ะ
ไปต่อค่ะนักเรียนห้อง
ผมจะไปที่ผมจะขาดลอยเลยอ่า
เอ้ย โอเค
easy สาม
โอเค
มา
กูรักเพื่อน
easy ข้อสามมี choice ค่ะ
เอาวะ
ข้อใดคือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ถูกต้องหากถูกงูกัดถ้าพร้อมแล้ว choice ขึ้นค่ะ
โอ้โห
พี่ห้องว่ะ
ทอมไอ้เหี้ยเกือบพร้อมอ่ะ
อะไรจะพร้อมขนาดนั้นน่าจะ
ซิงค์มากแล้วเมื่อกี้
เดาว่าพี่ห้อง
ข้อหนึ่ง
ผิดค่ะ
เฮ้ย
นักเรียนนักเรียนทิว
ข้อสี่ฮะ
จริงเหรอ
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เขามีประสบการณ์
หุยนี่คือเราเข้าใจมาตลอดเลยนะว่าต้องรัดอ่ะ
นี่เขาทำท่านี้
ไม่ฮะผิดเลยครับผิดมาตลอดนะ
จริงเหรอ
ได้
เด็กๆคือผมโดนกัดปั๊บแม่ไปหยิบยางจากหัวก๊อกน้ำมากำหนึ่งแล้วก็รัดหมอมาถึงตัดออกเลยฮะ
ตัดขาอ่ะ
ผิด ตัดอะไรครับเนี่ย
ตัดยาง
ตัดยางตัดยางออกไปแล้วก็ทิ้งผมไว้จริงต้องล้างแผลแล้วก็อยู่นิ่งๆฮะอย่าไปเคลื่อนไหว
โอ้โห อ๋อเหรอ
ถ้ายิ่งเคลื่อนไหวเลือดมันจะสูบฉีด
อ๋อมันจะยิ่งดัน
เออเออใช่ใช่
มันจะยิ่งดันใช่
เข้ามาใช่ไหม
เพราะว่าการขันชะเนาะเนี่ยเป็นความเชื่อเก่าค่ะมันอาจจะทำให้เนื้อตายคืออาจจะทำให้เกิด damage แรงกว่าเดิมได้และในข้อนี้นักเรียนทิวได้ไปห้าสิบคะแนนค่ะ
เย
อย่างน้อยก็มีทีมงูกัดมาให้เลือกแล้ว
้
ตอนนี้กูขอเรียกทิวว่าทิวสังขยานี่เขียวเขียวล้วน
ทิวสังขยา
ตาต่อไปมาแล้ว
ขอเอาแล้ว
ต่อไปมาแล้ว
ไปค่ะนักเรียนทิว
เอ่อห้าสิบอีกอันดีกว่าครับผมผมอยากจะ
เอ อเหมาเขียว
เขาเขาอยากเหมาอ่ะ
เหมาเขียวเหมา
Easy ข้อสองค่ะมี choice
เอาว่ะ
ผักชนิดใดเหมาะกับการรับประทานดิบมากที่สุดถ้าพร้อมแล้ว choice ขึ้นค่ะ นักเรียนห้องค่ะ
ว่าจะเป็นถั่วงอก
ผิดค่ะ นักเรียนทิวค่ะ
พริกหยวก
ถูกต้องค่ะ
เนี่ยเห็นป่ะ
เนี่ย
ใช่เพราะว่ากะหล่ำปีห้ามกินดิบ
มันต้องพลิกยวก
นักเรียนทิวสังขยา
ต้องพลิกอยู่แล้ว
เออเนี่ยนี่สังขยาจริงอ่ะ
อ่ะจริงๆคือทุกอย่างกินดิบได้นะคะแต่ว่าสามอย่างที่เหลือเนี่ยกินเยอะไม่ดี
อ่า
เพราะว่าถั่วงอกมีไฟเตตสูงซึ่งอาจจะทำให้ร่างกายสูญเสียแร่ธาตุได้ใช่ค่ะกะหล่ำปลีไม่เหมาะกับคนที่เป็นไทรอยด์ค่ะถ้ากินดิบนะ
อ่า
ใช่ค่ะแล้วก็อาจส่งผลให้เกิดคอหอยพอกได้ด้วยถ้ากินในปริมาณมากค่ะส่วนถั่วฝักยาวมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงทำให้ท้องอืดอาจจะย่อยยาก
ใช่ใช่ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยย่อยยาก
อ๋อเย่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 
ใช่ค่ะส่วนพริกหยวกเนี่ยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมีประโยชน์ค่ะ
ว้าว
ใช้แล้ว
ทิวสังขยา
นี่ไปกินส้มตำได้ทั้งสองทั้งสี่เลยนะ
ใช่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 ในในปริมาณที่มากด้วยนะในปริมาณ
ในปริมาณที่มากด้วย
เรามีภูมิต้านทานสูง
มากเลย
ใช่และดิบด้วย
และในข้อนี้นักเรียนทิวได้ไปเลยค่ะห้าสิบคะแนน
เฮ้ยเขาเหมา easy ไปแล้ววะสุดยอดวะ
เรามาแวะสรุปคะแนนกันค่ะนักเรียนตอนนี้นักเรียนฮ่องเต้นำอยู่ที่สามร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ
เจ๋ มั่วทั้งนั้น มั่วล้วนๆ
และตามมาติดๆด้วยนักเรียนใบตองค่ะสองร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ
เย้
และนักเรียนทิวหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ ส่วนนักเรียนทอมยังรอนามสกุลอยู่นะตอนนี้
เออ
รอรอ
รออยู่รออยู่
รอต่อไปรอดู
ที่เหลือคือคะแนนสูงทั้งนั้นเลยน
ใช่
เก็บหมด
ะ
พลิกเลยพลิก
อ่านักเรียนทอมอยากเลือกบ้างไหมคะ
ได้เลยครับ
เสียงเป็นไร
เอา Legendary ข้อสามครับนี่มา
มันทะเยอทะยานตลอดนะเนี่ยเอาจริง
แน่นอน
ไม่ก็ได้มาก็แซงผมเลย
เออ ambitious อยู่แล้ว
และข้อนี้มีช้อยส์ด้วยค่ะ
เอาวะ
เฮ้ยอีมีช้อยเนี่ยกดไม่เคยทัน
ข้อใดเป็นการเซ็นสำเนาบัตรประชาชนที่ถูกต้องถ้าพร้อมแล้วช้อยส์ขึ้นค่ะ นักเรียนทอม
ข้อ
ตอบเร็ว
หนึ่งครับ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
อ่า
เออใช่มันต้องเขียน วันที่ด้วย
ข้อหนึ่งอ่ะคือมันจะมีครบว่ามีคำว่าสำเนาถูกต้องแล้วก็ว่าใช้สำหรับรับงานอะไรแล้วก็ลงวันที่แล้วก็ชื่อครับ
แล้วก็เป็นหน้าเดียว เนาะไม่ต้องมีหน้าหลัง
เราชอบเขียนงานแต่ลืมลงวันที่เออ
อีกอย่างหนึ่งคือเซ็นไม่บังหน้าด้วยค่ะต้องต้องไม่ทับหน้าแต่ทับข้อมูลอื่นๆได้ค่ะ
ครับ ใช่
และในข้อนี้นะคะนักเรียนทอมได้ไปแล้วสองร้อยคะแนนค่ะ
มัน
เขามาจริง
เรียกว่าทอมสำเนาถูกต้อง
มาแล้วทอมสำเนา
สำเนาถูกต้อง
นักเรียนทอมได้เลือกต่อค่ะ
เฮ้ยถ้างั้นเอา hard ข้อสองไปเลยครับ
ฟังเสียงมันฟังเสียงมันเอิดฟังเสียงมันเอิดเออ
มั่นใจมั่นใจมั่นใจแล้ว
นานๆจะได้ทีนึง
ใจแล้วเออ
ข้อนี้เกี่ยวกับรถค่ะ
โอ้ยเรื่องรถเนี่ย
เกี่ยวกับรถ
ไม่ขับซะด้วย
ตายละ
มีช้อยส์ค่ะ ข้อใดคือลำดับการจอดรถที่ถูกขั้นตอนและถนอมรถมากที่สุด
กูวางเลยกูวางเลย
อะไรวะเนี่ย
ผมขับรถไม่เป็นอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว
อ้าวผมขับรถไม่เป็นอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วช้อยส์ขึ้นค่ะ นักเรียนใบตองค่ะ
คุณกวางเลย
เหยียบฮะเดี๋ยวนะเหยียบเบรกดึงเบรกมือเข้าเกียร์ P ข้อสองค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เอ้ย
ทำไมถึงรู้คะเพราะแต่ละข้อใกล้กันมาก
ก็มันต้องเหยียบเบรกก่อนอยู่แล้วเนาะใช่ไหมใช่ไหมมันต้องเหยียบเบรกก่อนอยู่แล้วเออเหยียบเบรกแล้วก็แล้วมันจะไปเหยียบเบรกมันก็ต้องดึงเบรกมือก่อนแล้วก็ค่อยเข้าเกียร์
ใช่
P เออไม่รู้ดิพี่แบบ
แล้วถ้าผม drift เข้าไปผมดึงเบรกมือ
เออ
เบรกนะ
เออ
ไม่เบรกนั่นแหละ
เราไม่ขับรถ
อันอันอันนั้นมันจะเป็นการ drift เนาะ
อ๋อ
อ่า
เออถ้าเขาถามว่าข้อใดคือการ
อ๋อถนอม
drift
ถนอมถนอม
เราดึงเบรกมือเพื่ออะไรอ่ะ
ดึงเบรกมือเพื่อไม่ให้รถไหลเหรอ
ใช่ใช่ไม่ให้รถไหลแล้วก็เข้าเกียร์พีให้มัน
ไม่ให้รถไหลไง
เออแล้วก็เข้าเกียร์
ว่าง
P
โอ้ยอ๋อไอ้ไอ้ทอมก็ขับรถนะพี่แต่มันขับรถไม่ปลอดภัย
เออเพราะปกติมันก็คน
อ๋อเหรอ
เออมันขับรถไม่ปลอดภัยมันขับรถอันตราย
ไม่ย้อนกลับไปดูเลย อี พี จราจรผมได้ที่หนึ่งนะ
ไม่ได้แปลว่ามึงขับรถปลอดภัยจ้ะ
คืออาจจะรู้แต่ว่าขับรถไม่ปลอดภัย
เออมันขัดทุกอย่างก็ได้ไงเออ
คือเมื่อกี้ตอนเห็นโจทย์คิดว่าแบบอ๋อเราต้องปิดแอร์ก่อน
ถนอมรถถนอมรถถนอมรถ
ใช่ อ๋อ
ไอ้ไอ้ทอมไอ้ทอมมาแปดขั้นตอนอะแปดขั้นตอน
คือการดึงเบรกมือก่อนที่จะเข้าเกียร์ P เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ราบหรือพื้นที่ลาดเอียงวิธีนี้เป็นการล็อกล้อรถให้หยุดและเป็นวิธีการจอดรถที่ถูกต้องจริงๆค่ะแต่ว่าจะต้องเหยียบเบรกค้างไว้นะคะแล้วก็ค่อยดึงเบรกมือแล้วก็เข้าเกียร์ P เป็นลำดับสุดท้ายค่ะและในข้อนี้ค่ะนักเรียนใบตองได้ไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ
เอ๊ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้ข้อรถด้วยอ่ะ
สวยเวอร์ โอเคค่ะ
และอันนี้จะชื่ออะไรครับเนี่ย
เราจะซื้ออะไรดีอ่ะ
เอ อ
ตองตองเบรกมือ
ตามไปไปโอ้โห
ตองเบรกมือ
แล้วเราจะ normal ข้อไหนดีคะพี่ใบตอง
น้องมาข้อหนึ่งค่ะ
normal ข้อหนึ่งค่ะ มีช้อยค่ะ
มีช้อยค่ะ
สิ่งมีชีวิตในภาพต่อไปนี้มีประโยชน์อย่างไรถ้าพร้อมแล้วภาพขึ้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วช้อยขึ้นค่ะ นักเรียนห้องค่ะ
กำจัดไรฝุ่นใยแมงมุมที่พบในบ้าน
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห อันนี้เดาหรือหรือรู้ฮะ
มันคือแมงกินฝุ่นไง
ที่มันที่มันเป็นปลอกๆใช่ไหม
ไอ้เล็กๆที่มันอยู่ตามขอบใช่
ห้อยอยู่ตาม่แบบ
ใช
ถ้ามีมันอยู่เนี่ยแปลว่าบ้านมึงสกปรกแล้ว
อ๋อ
บ้านมึงฝุ่นเยอะแล้ว
เขาจะมากินใช่ไหม
มันจะมากินเพราะเสร็จมันจะมาไม่ไม่ได้กินมันจะมาทำเป็นที่ที่อยู่มันอ่ะเออเป็นปลอกมันอ่ะ
เป็นปลอกอ่ะเขาจะบอกว่าเขามีชื่ออีกอย่างหนึ่งอะไรเป็นปลอก
หนอนปลอกอะ
หนอนปลอกใช่ไหมเออ
อ่าใช่ค่ะหนอนปลอกใช่ค่ะหน้าตาเขาน่ากลัวเนาะ
เออ ก็
เกือบจะตอบ
ดูใกล้ๆอะน่ากลัว
ดูไกลๆน่ากลัวดูไกลๆไม่ค่อยรู้หรอกเออ
เออ
และในข้อนี้นะคะนักเรียนห้องเต้ได้ไปเลยหนึ่งร้อยคะแนนค่ะ
เย้ อ่ะแล้วอย่างนี้จะเรียกว่าอะไรครับ
ฮ่องเต้กินฝุ่น
กินปด
ห้องใต้หนอนปลอก
หนอนปลอกอ่ะ
เจ๊ เจ๊
ดูถูกกันเกินไปแล้ว
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เจ๊กลัวนิ้วตีนดีกว่านี้
หนอน
นิ้วตีนดีกว่าหนอนปอก
หนอนปลอกไม่เอา
หนอนปอกไม่ไหว
ดมดมตดก็ยังเอา
ภาพคือภาพมันมา
อ๋อโอเคโอเค
ภาพมันมาฮ่องเต้หนอนปอกปุ๊บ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 เนี่ย
เอ
ไม่ไหวไม่ไหว
โอเค
เหมือนกูอยู่ในถุงนอนแล้วกูโผล่มาเงี้ย เออน่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียด ไม่โอเคเลยน่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียด ไม่โอเคเลย
นักเรียนต้องหยุด
ข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย
จ่ายจ่ายจ่าย
normal ข้อสาม
ครับ
ครับ
มา
ข้อสุดท้ายนะคะ
ตายแล้ว
รถอีกแล้ว
ฮะ
อ่ามารถมาเรื่องรถมา
แย่ไปเลยแย่ไปเลย
แต่มี choice ค่ะ
บีมปิดแอร์เปล่า
รถยนต์ป้ายแดงตามกฎหมายแล้วขับได้ในช่วงเวลาใดถ้าพร้อมแล้ว choice ขึ้นค่ะ
พี่กดก่อน
โอเคเอางั้นเอาใหม่ค่ะ
เอาใหม่
หนึ่งสองสาม
เอาอะไรวะ
คนเดียวคนนี้ก็คนเดียว
เอา
นักเรียนห้องเต้ค่ะ
ขับได้ตั้งแต่โอ้โห แปดโมงถึงสี่โมงเย็น
ผิดค่ะ
พี่ไปตองครับ
นักเรียนใบตองค่ะ
เอาวะ
หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ
ถูกต้องค่ะ
หรอ
เขาไม่ให้ค่ะตอนกลางคืนมันมองไม่เห็นไง
อ๋อ
มันจะมองไม่เห็นป้ายค่ะ
มันมองไม่เห็นป้าย
อีกอย่างหนึ่งคือสามารถก่ออาชญากรรมได้ง่ายด้วยค่ะ
ใช่แล้วแล้วตำรวจมันก็จะมองไม่เห็นป้ายอะไรอย่างเงี้ยพอพระอาทิตย์ตกแล้ว
อ่า
จำง่ายๆก็คือตอนที่พระอาทิตย์อยู่บนฟ้าค่ะ
เออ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 
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเราอยากออกจากบ้านตอนกลางคืนก็สามารถทำได้นะคะแต่ว่าต้องเขียนใบขออนุญาตก่อนค่ะไม่งั้นจะโดนค่าปรับ
จะยาก
หนึ่งหมื่น บาทได้ค่ะ
หนึ่งหมื่นบาทเลยว้าว
หนึ่งหมื่น บาท และในข้อนี้นักเรียนใบตองได้ไปอีกแล้วหนึ่งร้อยคะแนนค่ะ
โอ้ ย นี่มัน Initial D นี่หว่า
เป็นแบบเรื่องรถนี่คือ
เออ
เรื่องรถต้องไว้ใจ
เออเรื่องรถ
ทาคุมิ
โอเคเรามาแวะสรุปคะแนนรอบสุดท้ายกันนะคะวันนี้นักเรียนใบตองจบไปที่ห้าร้อยคะแนนค่ะ
โอ้ ย เอ็ม วี พี ว่ะเจ๊
เจ๊จะเลือกใช้ชื่อไหนฮะสรุปแล้ว
โคตรเฟี้ยว
เป็นเอ่อมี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 อะไรบ้างนะอันแรกตะคริวฮะ
เราตะคิว
ได้ตองตะคริว
ตองตะคริวตองตะคริว
ตองตองตะคิว
อะไรนะ
ตองตะคริวตองป้ายแดงอะไรอีกอะอ๋อ
ตองตะคิวไอ้เหี้ย เออเบรกมือ
ตองเบรกมือ
ไม่ต้องทรงซอยังได้อยู่เลยรถ
เออเราตองซอ
แล้วก็ยุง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 
ยุงด้วยเออเพชรฆาตเพชรฆาต
เพชรฆาตเพชรฆาต
เฮ้ยแต่กูว่าตองตะคิวดีนะตองตะคิว
เอาตองตะคริว
ตองตะคริว
ตองตะคิว
โอเคตองตะคริว
ครับผม ตองตะคิวทิวสังขยาไงนี่ไงร้านคู่กัน
เออ
ทิวนิ้วตีนไปแล้วฮะ
เต้ดมตด
นิวตี
เต้ดมตด
ต่อเต่าทั้งหมดต่อเต่าทั้งหมดอ่าต่อ
ไอ้ทอมคืออะไรนะทอมสำเนาเออโอเค
ตามมาติดๆด้วยนักเรียนห้องเต้สี่ร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ
เย้
ขอบคุณไฮโดรเจนซัลไฟด์ในในตดด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับผม
และนักเรียนทอมสองร้อยคะแนนค่ะ
เอขอบคุณครับ
และปิดท้ายด้วยนักเรียนทิวหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ
สุดยอด
เย้
วันนี้เราได้เรียนรู้อะไรกันบ้างคะนักเรียน
ถ้าถ้าคนหายก็หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ครับ
เอ้ย
ใช่ครับ ทำอะไรกับเบรกมือนะดึงเบรกมือ
อ่ะเราเราต้องเราเราต้องเหยียบเบรกก่อน
ดึง อย่าเบรกก่อน
เหยียบเบรกดึงเบรกมือเกียร์
ดึงเบรกมือแล้วค่อยเข้า
เออ
พี
พี
เข้าพีโอเคเพื่อถนอมรถ
ทำทุกอย่างพร้อมกันได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้
พี่ดิวมึงไม่ขับรถดีแล้ว
ไม่ได
ครับพี่
้
กลัวมาก
แล้วทำทุกอย่างพร้อมกันนี่รวมคันเร่งด้วยนะ
จริง
เสียงนั่นนั่นแป้
ไม่ได
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้
ลกๆเออ เออ
โอเคค่ะนักเรียนวันนี้ครูก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มาเล่นกับนักเรียนนะคะให้นักเรียนระวังฝุ่นด้วยนะคะตอนนี้ฝุ่นควันมันเยอะมากจริงๆครู
ขอให้ครูหายป่วยไวๆครับผม
โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้คุณครูได้จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณนักเรียนฮ่องเต้นักเรียนใบตอง นักเรียนทิว นักเรียนทอมนะคะ และคุณครูมินชี่ก็ต้องขอไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เย้